สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2024 Channel นี้วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line at TikTok นะ Line แอดเอาไว้สำหรับท่านใดสนใจหินมงคลก็ติดต่อแอดมินได้เลย หินมงคลความรักในทุกๆสถานะ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram นะคะ เอาล่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมา ความรักราศีตุลเดือนมีนาคมค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันเลยนะคะ True Love แหมคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับรักแท้ เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณคู่ควรกับความรักที่ดี ความรักครั้งนี้อาจจะมาจากคนอายุน้อยกว่า หรือว่าคุณจะได้ คู่รักที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย แต่คุณก็รู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุข อันนี้เป็นรักแท้ของคุณนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามา clarify ในทุกๆสถานะกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค Four of Pentacles เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร พลังงานเกี่ยวกับเด็กสูงอยู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ สนิทกับลูกสาว สนิทกับลูกชายคนเล็กอะไรประมาณนี้ Four of Wands ไพ่แต่งขึ้นแหละ Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ขึ้นแหละ ดีใจด้วยจังเลยนะ โอเค โห ทั้ง The Lover ทั้ง True Love เอาอะไรมาไม่ได้เจอเนื้อคู่ก่อนนะคะ Power of Couple ค่ะ Three of Cups แล้วก็ Six of Cups ไม่ต้อง clarify ราศีตุลเดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ดีในเรื่องราวของความรักของคุณ ในหลายๆท่านถ้าได้เจอคนถูกใจแล้วก็มีเกณฑ์จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานย้ายถิ่นฐานสร้างครอบครัวนะคะ มีทั้งไพ่เนื้อคู่แล้วก็ The Lover นะคะ ราศีตุลสำหรับความรักที่เป็นประเด็นนะ การ์ดมันดีทุกใบ เด็กๆหรือคนอายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นลูกของคุณจะเป็นตัวเชื่อมให้คุณได้กลับมารักกันอีกครั้ง คู่ไหนที่หย่าร้างห่างกันไปนะ ใครคนนั้นไปเติบโตไปเรียนรู้แล้ว มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมา หรืออาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าจะกลับมาเป็นครอบครัวเป็นคู่รักที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับท่านใดที่ความรักมันเป็นประเด็น คุณและเขายังคิดถึงกันอยู่เสมอ ห่างกันไปหรือมีเรื่องเนี่ยเกิดจากความไม่เข้าใจกันล้วนๆเลยนะคะ แต่ความรักมันยังอยู่ตรงนั้นนะ รักแท้ก็ยังอยู่ตรงนั้น สำหรับความรักที่ดีงามอะค่ะ จะมีเกณฑ์การกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง เพราะพลังงานมันดีหมดเลยเห็นไหมคะ มันไม่ได้มีพลังงานของ Karma Relationship แต่อย่างใด ดังนั้นคนที่จะกลับมาเริ่มต้นรักใหม่กับคุณสำหรับความรักที่ไม่เข้าใจกัน มีเกณฑ์มากๆว่าจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ปรับความเข้าใจสานสัมพันธ์แล้วก็รักกันอีกครั้ง หรือว่าสร้างครอบครัวกันอีกครั้ง ระยะเวลาอยู่ที่หมายเลข 4 นะคะ 4 สัปดาห์ก็อยู่ในเดือนนี้แหละ หรือว่าอาจจะประมาณก่อนหรือหลังเดือน 4 ได้ หรือว่า 4 เดือนขึ้นไปอยู่ณห้วงเวลานี้ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟ แต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีคนที่ห่างหายกันไป ทุกอย่างมันจบลงแล้ว หรือว่าเป็นพลังงานที่คุณไม่ชอบ ก็อันนั้นไม่ใช่ค่ะ ก็มาดูที่คนโสดเลย คนโสดอีกในช่วงเดือนมีนานี้แหละมีสิทธิ์นะคะ เพราะพลังงานอยู่หมายเลข 4 นะคะ 4 สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบ ก่อนหรือหลังเดือน 4 หรือว่า 4 เดือนขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์จะได้พบเจอรักแท้เนื้อคู่ของคุณนะคะ เข้ามาในชีวิต คนคนนี้เนี่ยคุณอาจจะได้พบเจอผ่านทางคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียได้แต่น้อยนะ ผลนี้ได้จากคนในครอบครัวหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นตัวเชื่อมนะให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ทั้งคุณและเขาเป็นรักแท้เป็นเนื้อคู่นะ พลังงานเนื้อคู่ฝั่งคุณ พลังงาน The Lover ที่ฝั่งเขา ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณมีสิทธิ์แล้วก็โชคดีในเรื่องความรักนะ เดือนมีนาคมนี้จะได้เจอเนื้อคู่ หรืออาจจะเลทหน่อยตามที่อาจารย์ซันบอกเป็นคนอายุน้อยนะคะ เป็นคนที่ฐานะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะ เพราะพลังงานของ Four of Pentacles นะ สำหรับคุณผู้ชายคุณก็จะได้คุณผู้หญิงที่ทำงานเก่งขยันขันแข็งแต่อายุน้อยกว่าคุณเยอะนะ อาจจะเป็นคนผิวสองสีได้ตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ คือตรงสเปคเหมือนกันแหละนะ สำหรับความรักในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะมีความชัดเจนในเดือนมีนาคมนะคะ คุณก็ชอบเขา เขาก็ชอบคุณ จะมีเกณฑ์การตกลงปรงใจที่จะเป็นแฟนกันในอนาคต มีเกณฑ์การตกลงปรงใจที่จะเดินทางมาหามาออกเดทสานสัมพันธ์ ถ้าคู่ไหนออกเดทไปแล้ว มีเกณฑ์ว่ากลับไปเขายังคง keep contact อยู่ และจะยังคงสานสัมพันธ์กับคุณจนกระทั่งกลายเป็นคู่รักได้ในอนาคตนะคะสำหรับราศีตุล แล้วก็ พลังงานมองเห็นว่าทั้งคุณและเขาแม้ว่าจะเพิ่งคบกันหรือเพิ่งเจอกัน อาจจะรู้สึกสนิทกันเร็ว เพราะพลังงานของคู่แท้ด้านหลังมันมาหมดเลย มาทั้ง6ถ้วย มาทั้งรักแท้ มาทั้ง เนื้อคู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยพลังงานมันออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาต่างฝ่ายต่างชอบพอกัน มีความผูกพันกันลึกซึ้งทางด้านความรู้สึก ดังนั้นก็มีเกณฑ์ว่าจะสมหวังแล้วก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนมีคู่เนาะ ถ้าได้เจอกันอยู่นะห้วงเวลานี้ ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ เพราะพลังงานความรักมันหวานชื่นมากเลยสำหรับราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ว่าในเดือนนี้จะพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วหนึ่งนะคะ การสร้างครอบครัววางแผนการมีบุตร คือเดือนมีนาคมจะเป็นเดือนที่หวานมากๆ คือวางแผนการสร้างครอบครัวเยอะมากตลอดทั้งเดือน คู่ของคุณก็เดินทางมาอยู่กับคุณ ดูแลคุณใกล้ชิดคุณ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณโชคดีจังเลยอ่ะ ผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะ ก็ได้มาเจอเขาหรือเธอคนนี้เหมือนเป็นโชคดีในความรักนะ คนคนนี้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีจังเลยที่ได้เจอประมาณนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ มีเกณฑ์ว่านับจากนี้หลังจากวางแผนแล้วก็อีก4เดือนขึ้นไปนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้สร้างครอบครัว มีเกณฑ์จะได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ เพราะว่า4ไม้เท้าเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานไหม มีแต่อยู่ที่ 50% น้อย คนนี้ความรักลงตัวดีอยู่ คือจะได้อยู่กับคู่ของคุณในลักษณะที่ไม่ต้องปรับอะไรกันมากมายนะคะ ในอนาคต เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ราศีตุลนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ